สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เรามาเป็น Special Review Edition นะครับ ก็ของเพิ่งมาถึงเลยนะครับ นะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร นะครับ ตัวนี้มีคำว่า Nike Air นะครับ จากที่ดูแล้วก็จะเป็น ตัวสไลด์เนาะ เวลาเรา อยากจะลองสวมลงไปที่กล่องอย่างนี้นะครับ เป็นคำว่า Nike Air นะครับ ชิ้นตัดไป ก็คือ คุณนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นกระติกน้ำแข็งใสธรรมดานะครับ แต่มันไม่ธรรมดา โอเค นี่นะครับ เป็นแพคเกจจิ้ง ที่คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วแหละ นะครับ ที่เคยได้มานะครับ เป็น กระติก อย่างใหญ่เลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามี คำว่า Nike Air นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กล่องค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับ เวลา ทุกอย่างใส่ลงไปในรวมกันแล้วนะครับ ประมาณเกือบ 3 กิโลได้นะครับ ในที่นี้ก็จะเห็นว่ามันเรียกว่า Air Pressure นะครับ นั่นเองนะครับ สีนี้ก็จะเป็น White Cement Gray นะครับ แล้วก็ Made in China นะครับ ไซส์ก็จะเป็นเทปใสแบบนี้นะครับ วิธีการ เปิดก็คือการ ดึงสลักนี้ออกมานั่นเองนะครับ เบื้องต้นเราก็จะเห็นว่ามีที่สูบลมมาให้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมี ตัว ดักลมนะครับ ตัวสูบ นะครับอยู่ ก็ดูตลกดีนะครับ ข้ามไปนะครับ เก็บไว้อยู่ที่ฝานี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ห่อพลาสติกนี้นะครับ ก็จะ บรรจุด้วย สาย แคนวาสนะครับ ที่เอาไว้เกี่ยว ข้างกระติกนะครับ เพื่อใครจะพกกระติกนี้ไปไหนมาไหนด้วยนะครับ น่าจะสนุกทีเดียวเลย <coughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นแมนนวลอะไรสักอย่างนะครับ บอกว่า มาจาก ที่ไหนอันนี้ใบเสร็จ นะครับ เป็น Air Pressure นะครับ มีประวัตินะครับ แล้วก็ พูดถึง คุณสมบัติของ ไอ้เจ้ารุ่นนี้นะครับ ว่ามัน ดีไซน์มาด้วยวัสดุอะไรบ้างนะครับ มีเป็นแบบรูปภาพด้วยนะครับ เป็น full grain มี Air Fit Collar นะครับ แล้วก็ Dynamic Fit Inner Sleeve อะไรพวกนี้นะครับ ดูแล้ว อัดเทคโนโลยีมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ งงอยู่ว่าจะทำมาทำไมสองข้าง นะครับ อันนี้ก็จะพูดซ้ำกันในเรื่องเดิมนะครับ แต่เป็นการเปิดจากฝั่งนี้ นะครับ อ๋อ คนละภาษา นะครับ อันนี้น่าจะเป็นภาษา ฝรั่งเศสเนาะ มี2ภาษานะครับใน แมนนวลตัวนี้นะครับ ข้างในก็จะเห็นว่ามีแท็ก Nike Air อยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่า เอาออกมาได้เลยนะครับ น่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่ค่อนข้าง คลาสสิกนะครับสำหรับในยุคประมาณ 1987 อะไรเงี้ยนะครับ เราพูดถึง กระติกไปพอสมควรแล้วนะครับ มาดูรองเท้ากันดีกว่านะครับ อ้าวแปะไม่ลง โอเค รองเท้าก็จะถูก ห่อมาด้วยการแรป นะครับ ทั้งสองข้างเลย นะครับ ตัวนี้ Air Pressure ก็น่าจะ แฟนๆ น่าจะทราบอยู่แล้วเนาะว่ามัน หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ พอดีว่าได้มีโอกาส มี กัลยาณมิตรที่ใจดีนะครับ ช่วยเอามาให้ได้ นะครับ ดูจากประวัติตัวนี้ก็จะเหมือนกับว่า Air Pressure เนี่ยมัน launch ในปี 1990 เนาะที่แบบ present technology แบบที่มัน advanced สุดๆ เลยนะครับ ในโลกของบาสเกตบอลนั่นเอง นั่นก็คือ มันสามารถ สูบลมเข้าไปได้นะครับ เพื่อเพิ่มความกระชับของมันนั่นเองนะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยีสุดยอดแล้วนะครับ ในปี 1990 นะครับ ผมจะขอไม่แกะแล้วกันเนาะจะเห็นว่า มี ลิ้นที่เป็น เมชนะครับนุ่มๆอยู่นะครับภายในก็จะเป็น บุด้วย วัสดุที่มีความนุ่มมากนะครับ การสูบลมก็จะสูบจากไอ้ตัวนี้นะครับ ในที่นี้เนี่ย สิทธิบัตรก็ยังไม่ได้จดนะครับยัง pending อยู่นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเอาตัวสูบลมมา จิ้มเนี่ยมันสามารถปั๊มลงไปได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้ไม่ขอยุ่งดีกว่านะครับขอให้มันอยู่ในสภาพนี้ก็แล้วกัน นะครับวัสดุก็ดูแล้วเป็นหนังนุ่มๆนะครับด้านนอกนะครับตัวตรงร้อยเชือกก็จะเหมือนเป็น rubber นะครับที่เจาะรูไว้เป็น2แนวนะครับ เป็นขนานกันนะ อาจจะดูแล้วย้อนยุคนะครับแต่ก็ดูแล้วมันเป็นรองเท้าบาสที่เรียกว่า อัดเทคโนโลยีมาค่อนข้างเยอะในช่วงยุคนั้นนะครับแล้วก็ดูเท่มากเลยทีเดียว ครับข้างบนมี strap นะครับตัว ตีนตุ๊กแกเนี่ยสามารถรัดให้มันข้อแน่นได้ด้วยนะครับ ดูร้อยเชือกเนี่ยคาดว่าน่าจะขึ้นมาถึงข้างบนนี้เลย นะครับ หลายๆท่านที่เป็นแฟนรองเท้ายุคนี้เนี่ยอาจจะ ว้าวนะครับกับ รองเท้าตัวนี้สำหรับผมเนี่ยเรียนตามตรงว่า ฉิวเฉียดกับเกือบเกิดไม่ทันนะครับ แต่ในที่นี้ก็ได้เห็นว่าได้เห็นตัวเป็นๆมันครั้งแรกเลยก็ว่าได้ในที่นี้ก็เอามาแบ่งปันกันดูนะครับ ก็ดูแล้วประทับใจ พอสมควรเลยทีเดียว ครับ มาดูอีกข้างหนึ่งก็ เป็นโลโก้ Swoosh Nike Air นะครับ Patent pending ทั้งสองข้างเลยนะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ย การันตีเลยว่าหนักมากนะครับ คือสองข้างรวมกันประมาณ2กิโลได้นะครับข้างละกิโลนะครับ รับรองว่าปลอดภัยและใช้เป็นอาวุธได้อย่างดี นะครับ Outsole จะเห็นได้ว่าเป็น outsole ที่เรียกว่า ถาวรคงทนมากนะครับที่เป็น herringbone หนาๆแบบนี้นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ย น่าจะลุยปูนได้อย่างสุดยอดมันมากนะครับ จากความ คงทนของวัสดุพื้นแล้วนะครับ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆครับวันนี้ก็ เอามาแบ่งปันกันเนาะในที่นี้ อย่าเข้าใจผิดว่ามีขายนะครับอันนี้ไม่มีขายนะครับเป็นการซื้อส่วนตัวนะครับแต่พอดีว่า ได้มีโอกาสเอามา เชยชมนะครับแล้วก็ เผยแพร่ต่อนะครับ ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับ หวังว่าอนาคต Nike ไทยจะมีอะไรดีๆแบบนี้มาให้ ขายกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิว น้ำแข็งใสในกระติกนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ